ครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ EP 2 ของพัทยาเดอะซีรีส์นะครับ วันนี้เราจะเริ่มกันด้วยกันมาที่โรงแรมกันก่อนเลยคุณผู้ชมมาเรามาเข้าโรงแรมมูเมนพิกนะครับของพัทยานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในโรงแรมกันแล้วนะครับมูเมนพิกพัทยาเนาะเดี๋ยวเราแบบจะ insert ภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะว่าแบบ โอ้จะเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นโลโก้กับชื่อให้ตรงนี้ด้วยกันนะครับ หิวหนึ่งอัตราครับทุกคนตาหิวเหรออันนี้คือจะบอกว่ามูเมนพิกนี้ตรงมุมโน้นนะครับมุมโน้น เขาจะมีบนบุฟเฟ่ช็อกโกแลตให้นะครับ1ทานฟรี1ชั่วโมงนะครับก็ไปชิมกันได้นะครับมาเดี๋ยวเราไปขึ้นห้องกันดีกว่านะว่าห้องเราจะเป็นแบบเบอร์อะไรอร่อยไหมครับแม่ เห็นไหม ทุกคนต้องกินนะมันอร่อยมากคุณแม่ยืนยันมาแล้วหลังจากที่ทุกคนแบบกินช็อกโกแลตเบรกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเบรกแล้วก็กินข้าวเย็นต่อ แล้วหลังจากกินข้าวเย็นนะครับเราจะมารีวิวห้องกันดังนั้นเราไปกินข้าวเย็นกันเลยดีกว่าเราจะไปกินที่ร้านอะไรไปดูกันตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ในรถแล้วตอนนี้มันมืดมากเพราะว่าข้างนอกฝนตกเดี๋ยวเราจะไปกินร้านอาหารนะครับที่ชื่อว่าสีนวลกันนะครับก็ เราอาจจะเอาส่วนไฮไลท์มาให้คุณผู้ชมดูเนาะก็คือกั้งนั่นเองเราจะถ่ายเราตอนกินกั้งมาให้ดูนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันว่าแบบการเปิดกั้งครั้งแรกของเฟนกับบีฟองมันจะแบบ เลิศดีปัง มืดขนาดไหน ทุกคนอดกิน ขอแสงโทรศัพท์ ทุกคนครับก็เราอาจจะอดกินร้านสีนวลที่เราตั้งใจจะไปกินนะเพราะว่าร้านนี้เขาขายดีมากครับแล้วก็เลยแบบเต็มเลยเมื่อกี้คนเต็มอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปกินกั้งกันที่ร้านอื่นกันนะครับเดี๋ยวการเปิดกั้งครั้งแรกของผมกับพี่ฟองแบบจะเป็นยังไงบ้างไปดู ก็ในที่สุดนะครับเราก็ได้กั้งมาสักทีเนาะนี่เป็นกั้ง เป็นกั้งทอดกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเลยเราต้องเอาเปลือกออกมาให้ได้ก่อน ก่อนอื่น เอาออกยังไงอ่ะ
ฟังเอายัง
ในที่สุดเราก็ได้แบบกุ้งมาสักที
ไม่ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่กุ้ง
อืม
อัดชิว
หวานมาก
จริงเหรออร่อยเหรอเดี๋ยวชิมกั้งนี้ มันรู้สึกว่ามันมีสัมผัสที่ต่างจากกุ้งนิดนึง
ใช่
มันเหมือนมันนวล
กุ้งมันไม่ได้แบบหวานขนาดนั้น
กั้งมันเหมือนมันหวานกว่าหรือเปล่าไม่มั่นใจใครดูคอมเมนต์นะครับ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยอ่ะ ใครจงเล่าประสบการณ์การกินกั้งครั้งแรกมาในคอมเมนต์ ต่อไปนะครับแล้วก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของ ห้อง โรงแรมอย่างที่เราสัญญากันไว้เนอะป่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากส่วนแรกเลยดีกว่า แล้วครับแล้วก็จะมาเริ่มกันที่ส่วนประตูนะครับหันเข้าไปเนี่ยในห้องจะเจอทางด้านซ้ายเป็นกระจกนะครับและทางด้านขวาเป็นห้องน้ำนั่นเอง ซึ่งเข้าไปในห้องน้ำมีกระจกบานใหญ่พร้อมกับอ่างน้ำนะครับแล้วก็มีอ่างแช่น้ำอันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ หันไปทางขวาจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับจะเป็นฝักบัวและมีฝักบัวอันใหญ่อยู่ข้างบนด้วยนะครับจะบอกว่าห้องนี้เป็นห้องกระจกนะครับประตูสามารถผลักดึงได้นะครับแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวไว้แขวนต้อนรับข้างหน้านะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชักโครกนั่นเองเอาไว้ปลดทุกข์นะครับ ส่วนเตียงนอนไม่มีอะไรจะพูดจริงๆก็คือนุ่มสบาย นะครับ การตกแต่งห้องถือว่าดีทีเดียวนะครับตกแต่งเก๋เป็นแบบแนวลายหยดน้ำเหมาะกับ วิวทะเลมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของวิวเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตอนเช้าพรุ่งนี้กันดีกว่าเพราะมันจะสวยกว่ามากๆไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงจุดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเรือยอชต์ใช่ไหมโอเชียนมารีนานะครับ ตื่นเต้นไหม พูดดังๆหน่อยไม่มี
เออจ้ะ
ทุกคนตอนนี้เป็นคนเดิมนะครับ ที่เพิ่มเติมคือใส่แว่นกันแดดแล้ว
เป็นคนเดิมที่เพิ่มเติมคือใส่แว่นสุดยอดเลยทุกคน
แต่ว่าพี่ฟองใส่ไม่ได้อะเป็นเพราะว่า
ใส่ไม่ได้มึนหัว
มีแว่นอยู่แล้ว มีแว่นสายตา
มันมึนหัว
ทุกคนจะเห็นว่าจากข้างหลังของเรา
เหมือนเมาแว่นแทนอ่ะ
ตอนนี้นะครับก็คือมีเรือยอชต์จอดอยู่เต็มไปหมดเลยอย่างที่ insert ภาพให้เมื่อกี้เนอะเดี๋ยวมาลุ้นกันคือยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ขึ้นเรือยอชต์คันไหน ครับแล้วก็มาอยู่ในเรือยอชต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับขอเวลาแป๊บนึงเพราะบันไดชันไปนิดนึง แล้วตอนนี้เรามาขึ้นอยู่ชั้นบน
ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่ บนเรือนะ
ของเรือแล้วซึ่งดูวิวรอบคือวิวสวยมากแล้วก็มีลานนั่ง
เห็นไหมวะ
เขามีแบบเห็นปะมี มันเหมือนโซฟามันหมอนอ่ะเธอเร็วให้เขาออกกล้องหน่อย
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ตรงนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนเรือยอชต์ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนจะบอกว่าวิวสวยมากข้างหลังแล้วก็แบบทะเลแต่ว่าก็อาจจะมีโคลงเคลงเนอะก็สำหรับใครที่อาจจะไม่ชอบแบบสำหรับใครที่อาจจะเมาเรือแล้วก็แบบ ถ้าผมเมาเรือผมก็จะอ้วกใส่คนนี้นะครับ จะบอกว่าเรือนี้มีเลี้ยงอาหารเช้าครับถ้ามาตอนเช้าเนอะแล้วก็ถ้ามาตอนเที่ยงก็อาจจะมีเลี้ยงอาหารกลางวันหรือว่าถ้ามาตอนเย็นก็อาจจะเลี้ยงอาหารเย็นนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย อาจจะมีเสียงลมแรงนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อาหารที่ทางผู้ใหญ่นะฝั่งผู้ใหญ่กำลังกินอยู่ตรงนั้นก็มันจะมีแบบกุ้งมีแตงโมนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าแบบ เราไดเอทแล้วมันเด็กเราไม่กินจบจบ ทางคนขับเนี่ยทางพนักงานเขาบอกว่าแบบพี่พนักงานเขาบอกว่าแบบเดี๋ยวเราจะตกปลาก่อน ต้องไปตกปลาที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
พ่อ
พี่เขาไม่ได้บอกพี่เขาไม่ได้บอก
เราต้องไปตกปลาที่ไหนแล้วพ่อ
แถวนี้
แถวนี้แหละรออีกสักประมาณ 1,000 ปีเดี๋ยวเจอกัน หัวมันกระตุก
ติดแล้วก็เราตวัดขึ้นหรือเปล่าหรือไม่ต้องอ่ะ
ทุกคนครับหลังจากที่เรา แม่หลังจากที่เราตกปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ได้ตัวอะไรเลยสักตัวเดียวแต่ว่าตักเองได้นะแต่ตักไม่เก่ง เราไม่ได้ตัวอะไรเลยดังนั้นเราจะข้ามเวลาไปเลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องนอนของทางเรือยอชต์เขานะครับจะเป็นห้องนอนของเรือเขาซึ่งเรือเนี่ยมันต้องมีพื้นที่จำกัดอยู่แล้วมันก็จะเป็นแบบห้องนอนเล็กๆนะครับให้นอนกันได้นะครับเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าก็ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วอ่ะพี่ฟองรู้สึกยังไงบ้าง
เออดี
อะไรนะ
เออดี
แล้วชินจังรู้สึกไงบ้าง
แต่ก็
และส่วนตัวรู้สึกเมามาก ขึ้นเรือครั้งแรกไม่คิดว่าจะเมาขนาดนี้นะครับแต่ว่าแบบมันก็ไม่ได้เมาขนาดนั้นนะก็ดีที่เรายังพอแบบยังพอได้ วิธีเมาแบบไม่ต้องกินแอลกอฮอล์แค่นี้ก็เมาได้นะครับจะบอกว่าเราได้ลงไปว่ายน้ำเนี่ยสนุกมากสนุกมากจริงๆทุกคนคือมันต้องใส่เสื้อชูชีพเนอะเพราะว่าแบบน้ำทะเลมันลึกใช่ไหมครับแต่ว่า ยืนยันคำเดิมว่ากำลังเมาอยู่ตอนนี้แล้วแบบ เมาไหม นี่ฟองเธอโกรธใครมาไม่ฟอง
ไม่ได้กด
ไม่ได้ก็จะบอกว่าเรือนี้นะคะคือเขาแบบเขาก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟให้อย่างที่บอกเนอะแล้วก็กลางวันเนี่ยเขาก็จะมีบาร์บีคิวกุ้งย่างอะไรแบบนี้ไก่ย่างมาเสิร์ฟให้ด้วยนะครับแต่ว่าเรากินกันไม่ไหวนะครับ
ได้อะไร
ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินอาหารเย็นนะคะ ที่ร้านสุดทางรักนั่นเอง